สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้เราต้องมาคุยกัน เราต้องมาคุยกันเรื่องอะไรเหรอครับ ก็เรื่อง Cobra Gold แต่ Cobra Gold จะมาคุยธรรมดาไปมันก็ง่ายไป เพราะว่าพี่น้องทุกท่านก็รู้กันอยู่แล้วว่า Cobra Gold เขาทำอะไรกันบ้าง เพราะเราดูจากข่าวนู่นข่าวนี่ แต่เวลาการฟังข่าวเรื่อง Cobra Gold เขาก็นำเสนอในสิ่งที่แบบเท่ๆ คูคูยุทโธปกรณ์ ยกพลยกทัพยกนู่นยกนี่ ยกกันมามากันตึม แต่เดี๋ยววันนี้จ่าจะมาคุยอีกมุมหนึ่ง ต้องเข้ามาฟังครับ ว่าจ่าจะอู้อะหยังให้ฟัง มา
อย่าลืม
subscribe
Subscribe ทั้งสองคน รักทั้งสองคน
เป็นการกำลังเปิด แต่นี้ก็นี่ นี่กำลังเป็นดูว่าเรือลำนี้ถูกสร้างมาหนึ่งค่ายนี้ยังหลงไหลความเป็นทหารเรือมากน้อยแค่ไหน ต้องตามมาดูครับ คือแบบนี้ครับเข้าใจครับ เรารู้อยู่แล้วว่า Cobra Gold ไม่ได้เกิดขึ้น เมื่อวานสองวันหรือว่าเดือนสองเดือนหรือปีสองปี มันเกิดมาเกือบสี่สิบเอ็ดปีมาแล้ว จนถึงปัจจุบัน ช่วงปีหลังๆก็อาจจะเบาลงหน่อยเพราะโควิด สิบเก้า เราก็ไม่อยากจะเผยแพร่หรือว่าให้โควิด สิบเก้า มันมันแย่ไปกว่านี้ก็ทหารก็เลยมาน้อยหน่อย แต่ก็มีการฝึกนิดๆหน่อยๆ แต่ปีนี้ก็ยังมา แต่ก็มาไม่เยอะ มีหลายประเทศที่มารวมกัน ไม่ใช่มีเฉพาะอเมริกากับไทยเท่านั้นนะครับ ทั้งลาวเขมรก็มา ญี่ปุ่นเกาหลี ออสเตรเลีย จีนก็มาดูด้วย มาเฝ้ามาดู โอ้โห บอกแล้ว มันเป็นอะไรที่แบบเชื่อมความสัมพันธ์กันนะครับ Cobra Gold เป็นเรื่องที่ดี แต่วันนี้เราไม่ได้มาคุยเรื่องสงคราม หรือเรื่องการฝึกยกธงยกทัพขึ้นมา จริงแล้ว Cobra Gold มันมีมากกว่านี้ครับพ่อแม่พี่น้องจ่าบอกเลยว่าทหารอเมริกันทุกท่านที่ได้ไปฝึก Cobra Gold เขาจะมีความตื่นเต้นมากๆ และจ่าเชื่อว่าแม้กระทั่งพี่น้องทหารไทยที่รออยู่เมืองไทยก็ตื่นเต้นมากพอเหมือนกันเลย เพราะมันจะเป็นโอกาสที่จะได้มาแลกเปลี่ยนมุมมองแลกเปลี่ยนยุทโธปกรณ์เรียนรู้กันต่างๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่จ่าอยากจะให้ทุกคนไปเห็นวันนี้ว่า Cobra Gold มันไม่มีแค่บู๊อย่างเดียว มันมีมากกว่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวจ่าจะเล่นคลิปก่อนนะ
Da, da, da. One, two, one, two, three, and.
เห็นไหมครับพ่อแม่พี่น้องคลิปเมื่อกี้ คุกกี้เสียงทาย เป็นไงล่ะบันเทิง โอ้โห เห็นไหมพี่น้องทหารนาวิกโยธินอเมริกันพี่น้องทหารทหารทหารอากาศไทยหลายๆท่านมาโอ้โหร้องเพลงบรรเลงกันเชื่อมความสัมพันธ์แม้กระทั่งฟุตฟิตโปรไฟล์ภาษาอังกฤษอู้กันบ่ฮู้เรื่องแต่มาเป็นอย่างครับเป็นภาษาดนตรีที่พอเข้าใจพอรู้เรื่อง ยังไม่จบ ยังไม่จบมาดูคลิปต่อไป เป็นไงล่ะครับ ฮะ เพลงดังแห่งเมืองไทยฝรั่งยังร้องเป็นเลย จ๋าก็นึกชื่อเพลงไม่ออกว่าชื่อเพลงอะไร ซ่อนกลิ่น <laughs> เป็นไงล่ะพ่อแม่พี่น้อง ไปจัดคอนเสิร์ตร้องให้พี่ๆน้องๆคนไทยได้ฟังกัน เห็นไหม Cobra Gold มันไม่ใช่มีแค่บู๊อย่างเดียวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องมาดูนี่อีก
ขบวนนี้มีทหารอเมริกันทหารนานาชาตินะคะเนาะ มาจากหลายประเทศบ่เนี่ย โอ้คุณแม่เออ โอ้ยฝรั่งกับฟ้อนเป็นมาเนี่ย ฝรั่งฝรั่งกับฟ้อนเป็นมาจากประเทศไหนฝรั่งอ่ะ ฝรั่งก็ต้อง ว้าคือฟ้อนเป็น งามงามหลายเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ เออทหารเนี่ยค่ะทหารนานาชาติเนาะค่ะเนาะ มาจากประเทศไหนเนาะเนี่ย มาจากนานาชาติแท้ๆเลยเนี่ย อ๋อทหารกับฟ้อนเป็นมาเนี่ย ฝรั่งนั่นเนี่ยฝรั่ง <laughs> เอ้ย มวนบ่ Are you happy?
Oh yeah.
Yeah. อ่ะ International ฮะ baby International.
What's that?
International. International on
All of us.
อ่า ฮะฟิลิปปินส์ Korea Korea <laughs> โอ้ nice nice ฝรั่งกับว่าฟอนวะเนี่ยทหารเนาะค่ะเนาะ เฮ้ยว่าอะ ฟ้าวันก็เป็นฟ้าทหาร ทหารนานาชาติเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาสั่งอาคารเรียนเนาะค่ะเนาะฮัลโหล where are you from?
United States.
ฮะ
United States.
เยอะอย่างอย่างน้อยฟังบอก เพื่อน นานาชาติเนาะฝรั่งทหารฝรั่งทหารเพิ่นมาซอย สวัสดีค่ะ มวนบ่มวนบ่ Good nice very nice Where are you from?
Oh, Missouri.
ฮะ
Missouri.
บะ
เป็นจะไดพ่องพ่อแม่พี่น้องเห็นที่ไหนฝรั่งเขาฟ้อนกัน เขาฟ้อนกันโอ้ยฟ้อนเฟิงโอ้ยม่วนขนาดนั้นเดี๋ยวดูดูจ่าฟ้อนเป็นว่า เขามาเรียนรู้วัฒนธรรมไทยด้วย มีความสุขกันทั่วหน้า นะเดี๋ยวก่อนยังไม่จบ ยังไม่จบ ดูคลิปต่อไป
It's not a game, it's a rich thing.
ซ่อมแซมโรงเรียนก่อสร้างนู่นก่อสร้างนี่ช่วยเหลือนู่นช่วยเหลือนี่เอาอะไรมาให้มาแจก มันไม่ใช่แค่บูอย่างเดียวมันไม่ใช่เหมือนข่าวประโคมที่มายึดประเทศไทยมาโอ้ยจะมากดดันจีนบ้าไปแล้ว ไม่งั้นมันก็ยึดแล้วก็มากดดันทุกๆปีหรือเปล่าเพราะเขาไม่ได้มาฝึกเมื่อปีที่แล้ว พี่น้องครับมันมีมากกว่าที่การที่จะมาขึ้นบกมายกพลเอาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นมาเอารถทงรถถังขึ้นมาไอ้นั่นก็คือส่วนฝึกของพี่ๆน้องๆทหารไป แต่ วัฒนธรรมแลกเปลี่ยนมุมมองช่วยเหลือเชื่อมความสัมพันธ์ โอ้โหมันมากกว่านั้นจริงๆและที่สำคัญที่สุดเรื่องปากท้อง ทำไมเหรอครับ อเมริกาเข้ามาเนี่ยแต่ละวันเนี่ยถ้าใครหรือเป็นทหารได้ออกนอกพื้นที่เขาจะมีเงินก้อนหนึ่งเขาเรียกว่า per diem per diem ก็คือเป็นเงินค่าเบี้ยเลี้ยงพิเศษเพื่อให้ทหารนั้นเอาไปใช้ในต่างแดนหรือว่าต่างสถานที่ที่เขาไม่ได้อยู่ในค่าย บอกว่า ซุบซิบนะเงินเยอะ เงินเยอะปากท้องไงเงินเยอะกระจับกระจาย จ่ายซื้อซื้อคงซื้อของกินข้าวกินโอ้โหเงินเงินถึง นะแล้วถ้าใครมีครอบครัวเขาก็ได้เบี้ยเลี้ยงพิเศษค่านะครับค่าห่างครอบครัวอ่าเขาเรียกว่า family separation pay ไอ้นี่ได้เดือนละสองร้อยห้า สิบ เดือนหนึ่งไม่ใช่ว่าต้องอยู่เดือนหนึ่งคุณห่างไปวันหนึ่งคุณก็ได้สองร้อยห้าสิบ คุณไปสิบวันยังไม่ถึงเดือนคุณก็ยังได้สองร้อยห้าสิบแต่ถ้าคุณไปสามสิบเอ็ดวันเมื่อไหร่คุณได้เป็นห้าร้อยเหรียญแต่การฝึกครั้งนี้ไม่เกินเดือนอยู่แล้ว เขามีเบี้ยเลี้ยงพิเศษเพิ่มขึ้นจะพูดถึงเรื่องปากท้องเพราะว่า win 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 situation เพราะว่าคนรอบข้างบริเอ่อร้านอาหารร้านอาหารข้างนอกพัทยงพัทยาสถานที่ทุกที่ ทหารพวกนี้เขาไป เขาเล่าเข้าปากเงินมันไหลแล้ว <laughs> เฮ้ยอันนี้อันนี้นอกเรื่องแล้วเอาจริงๆครับนะเพราะฉะนั้นมันมีข้อดีครับนะ ข้อเสียนี่จ่าแทบคิดจะไม่ออกเลยถ้าพี่น้องคนไหนคิดว่ามีข้อเสียของเรื่อง Cobra Gold ก็ แปะคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลย นะวันนี้จ่า พามาดูอีกมุมหนึ่งเปิดโลกให้กว้างๆเพราะฉะนั้น อย่าไปคิดว่าไอ้กันมันเข้ามาแล้วมาอย่างงุ้นอย่างนี้ไม่ใช่เลยมันมากกว่าฝึก มันมีได้ต่อได้แล้วเชื่อเลยสิที่ว่าเชื่อจ่าเลยนะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามาเนี่ยเข้าเนื้อประเทศไทยน้อยมากที่สุดเพราะเราใช้พื้นที่ ที่เหลือยุทโธปกรณ์อ่าไอไอไอสวัสดไอไออะไรใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆเราเอามาให้ เราเอามาให้ทดลองให้ทดสอบ ส่วนคุณจะซื้อไม่ซื้อนั่นอีกเรื่องหนึ่งนั่นมันไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับ Cobra Gold เลย โอ้ยหมาก็มาขายอาวุธคิดได้ยังไง คนละเรื่อง มันคนละเรื่องกันแล้ว กดดันจีน โอ้ย ไม่งั้นก็กดดันทุกปีกันปีหน้าก็รออีกเพราะเดี๋ยวก็ต้องกดดันจีนอีกปีหน้าเขาก็มาเขาก็ฝึกอีกนะโอเคครับมันมีมากกว่าฝึกมันมีมากกว่าการยึดประเทศมันมีมากกว่าการที่จะมากดดันจีนมันคนละเรื่องกันเลยวันนี้จ่าก็อยากจะนำเสนอตรงนี้นะครับอยากให้พี่น้องหลายๆท่านมองไปกว้างๆเพราะว่าการฝึก Cobra Gold มันไม่มีวันหยุดไม่หยุดไปจาก อ่า จากรุ่นเรารุ่นลูกรุ่นหลานเราหรอกครับมันเกิดขึ้นมาตลอดและจ่าเชื่อว่าหลายๆท่านที่กำลังดูอยู่เนี่ย เมื่อก่อนที่พี่ๆน้องๆอายุ เจ็ดแปด ขวบเคยเห็นทหารเข้ามาก็นั่นแหละครับ Cobra Gold แต่มันยาวนานจนถึงปัจจุบันแล้วมันจะมีต่อไปเรื่อยๆนะแล้วสักวันหนึ่งถ้าจ่าได้มีโอกาสไปฝึก Cobra Gold ด้วยงั้นเจอกันครับแต่ว่าวันนี้ก็ มาเสนอคลิปเท่านี้เนาะเออห่างหายไปนานไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่ครับ <laughs> ทำงานหนักนะโอเควันนี้จ่าขอลาก่อนครับวันนี้คลิปมันหรือเปล่ามันหรือไม่มัน คอมเมนต์ลงข้างมาข้างล่างชอบมาชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ฝาก ไอ จี จ่าลงด้วยนะครับตาม ไอ จี ในของ ไอ จี จ่าได้ตามใน Facebook ของจ่าได้และก็ช่องที่ YouTube วันนี้จ่าขอลาครับสวัสดีครับผม